동,
เด็ก
봉지,
ถุง
권,
เล่ม
평,
ขวด
갑,
ซองบุหรี่
열네
คู่
개,
ผลชิ้นอัน
공기,
ถ้วยข้าว
그루,
ต้น
배,
คันเครื่อง
마리,
ตัว
번,
ข้อครั้ง
벌,
ตัว
봉투,
ซองฉบับ
바구니,
ตะกร้า
그릇,
ถ้วยอาหาร
명, 사람,
คน
층,
ชั้น
분,
นาที ท่าน
포대,
กระสอบ
접시,
จาน
시간,
ชั่วโมง
인분,
ที่ อาหาร
자루,
ด้าม แท่ง
잔, 컵,
แก้ว
장,
แผ่น ดวง ใบ
척,
ลำ ใช้กับเรือ
채,
หลัง ใช้กับบ้าน
새, 살,
ปี ใช้กับอายุ
포기,
หัว ใช้กับผัก
송이,
ดอก ช่อ พวง หวี
상자, 박스,
กล่อง ลัง
발,
ถาด ถาดพิซซ่า ถาดไข่
통.
ถัง ลูก ใช้กับแตงโม